เอาเสียงหายไปไหนวะ กำเอ้าไฟเสียงเสียโอ้ยต้องมานั่งอัดใหม่อีกโอ้ยชีวิตกู โอเคครับนะหลังจากที่นะไฟเสียงหายไป <laughs> ก็ต้องอัดกันใหม่ไม่เป็นไรครับนะพูดแป๊บเดียวนะวันนี้มาอยู่กับนะเกลวอฟแทงมาอยู่กับรถถังที่มีชื่อว่า Jagdpanther ครับนะก็เป็นรถถังยานเกราะพิฆาตรถถัง tier 7ของเดี๋ยวกูกดเลยนะ <laughs> tier 7ของเยอรมันครับนะก็วิจัยมาจากสายนี้ครับนะ StuG 3G Panzer 4นะปึ๊บโดยปลายสายจะเป็น Jagd E100 ครับนะก็จะต่างจากสายบนก็คือสายบนนี่คือ จะบางครับสายบนนี่แบบเกาะบางมากนะโดนลูกระเบิดนี่ก็หน้าสั่นเลยสายล่างนี่ก็จะเกาะหนาขึ้นมาหน่อยนะครับ โอเค โอ้เหลืออะไรอีกวะนะมาดู status ก่อนแล้วกันนะความทนทานอยู่ที่850ครับถือว่า มาตรฐานครับไม่เยอะไม่มาก น้ำหนัก45ตันกำลังเครื่อง700โอเคนะวิ่งเร็วดีนะ แล้วเสียงอะไรเสียงรถวิ่งผ่าน <laughs> นะความเร็วสุด55วิ่งเร็วครับนะความเร็วหมุนตัว32กลางๆครับ เกาะตัวถัง80 50 40ครับ ด้านหน้านี่80ใช่ไหมถ้ารวมมุมเอียงนี่ก็ประมาณ120 130ประมาณนี้นะถ้าเท่าที่ผมคิดนะผมไม่ได้ไปดูอย่างละเอียดก็น่าจะการกระสุน tier 5 tier 6ได้อยู่นะครับ โอเคมาดูปืนกันปืนสามารถติดได้2ปืนนะครับนะก็ติดปืน 8.8 ได้แล้วก็ปืน 10.5 เซนนะครับโดย2ปืนนี้จะต่างที่ความแรงแล้วก็ความเป็นกระสุน โอเค นำมาดูปืน 8.8 ก่อน 8.8 นี่นะค่าการเจาะเกราะลูกธรรมดาอยู่ที่203ครับลูกทองที่237นะความเสียหายที่240ครับนะเบนกระสุนที่ 0.32 เล็ง 2.3 วินะถือว่าเล็งนานนานอยู่นะนำมาดูปืน 10.5 บ้าง 10.5 นี้นะจะโหลดช้ากว่าก็เจาะอยู่ที่200ครับลูกทองที่214ครับความเสียหายที่320เยอะมากครับห่างกัน80เลย แล้วก็เบี่ยงเบนอยู่ที่ 0.34 นะถือว่าไม่น่าเกลียดครับนะก็เล็งเร็วกว่าด้วยนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับโดยโหลดกระสุนปืน 8.8 นี่อยู่ที่ประมาณ 5.26 วิอันนี้คือไม่มีพัดลมนะครับถ้าใส่พัดลมด้วยนี่ก็จะโหลดเร็วขึ้นมากขึ้นแน่นอน โอเคแล้วก็ปืน10นี่ก็โหลดที่7วิ นะห่างกันแค่2วิเกือบ2วินะแต่ความแรงเพิ่มมา80ผมว่า ผมชอบปืน10มากกว่าแต่ว่าข้อเสียของปืน 10.5 เซนนี่คือค่ากระสุนของมันครับค่ากระสุนของปืน 10.5 เซนนี่นัดละ 1,030 เลยนะครับ นะถือว่าแพงมากครับลูกทองที่ 4,800 ครับแต่ว่าปืนของ 8.8 นี่นะนัดละ252เท่านั้นนะถือว่าถูกมากนะ แล้วแต่คนชอบครับแล้วใครมาเจาะสว่านแถวบ้านกูนะ <laughs> นะเหลืออะไรอีกนะโอเคระยะการมองเห็นคันนี้จะค่อนข้างน้อยนะครับก็อย่าพยายามไปขึ้นหน้ามากเพราะว่าเราอาจจะ spot ใครไม่ได้แล้วก็โดน spot ตายหาเองนะครับโดยคันนี้ก็ยังไม่มีไฟนะผมก็เล่นไปอย่างนะงงๆว่าตัวเองเล่นได้ยังไง นะโอเคเหลือเลขหมดแล้วไปดูคลิปกันนะ แม่งเอ้ยเสียงหายไฟเสียงหายต้องมาอัดใหม่โคตรเซ็งเลย นะไปดูคลิป โอเคนะครับนะมาอยู่ในแมตช์แรกนะครับอยู่ด้านแม่น้ำทรายนะครับอยู่ห้อง tier 8ครับ นะมีอาจจะจอฝั่งละคัน นะลืมบอกไปค่าเจาะเกาะของปืน10เซนก็อยู่ที่200นะครับนะส่วนปืน 8.8 ที่203ครับห่างกันแค่3เองไม่เป็นไรผมชอบปืน10เซนมากกว่า ยังไม่มีไฟคันนี้นะ น่ารักมาก อึ๊บอึ๊บนะมุมกดประมาณเท่าไหร่เนี่ย-6มั้ง นะมาดูความเร็วครับ มัน เดี๋ยวลงเนินกันลงเนินกัน วิ่งเร็วไหมครับคุณผู้ชมเป็นไง บึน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  นะด่านนี้เราเป็นฝ่ายบุกครับ มา มุมขยับซ้ายขวาของปืนนี่ก็ถือว่า ปานกลางครับไม่น่าเกลียดไม่น้อยไม่มากเกินไป โอ้ FV <laughs> โอ้มาลึกจังวะ เฮ้ย แลกกันไหม กูสู้มึงก็ไหวอยู่ดีปืนมึงโหลดเร็ว <laughs> ยิงแรง ไปมีกล้องสองตาไหม มีกล้องสองตาไหม
ไม่มีว่ะ
ไม่มี <laughs> ไม่มีโอ้ยใครจะสปอร์ตให้น่ะ
ไม่มีไม่มี
นะรู้สึกว่าข้างหน้านี่โล่งโจ้งเหลือเกินผมกลัวมีคนวิ่งมาแล้วก็ ยัดหน้าผมไป เฉียมสิครับ ยิงโดนไหมเนาะขอให้โดนเถอะเอ้ยนี่ เข้าไปแล้วครับ354ครับนะถือว่ายิงแรงมาก
ไล่มันไล่มันไล่มัน
มันว่าหนึ่งมันถอยอยู่อ่ะเดี๋ยว
โหลดเท่าไหร่โหลดเท่าไหร่
โหลด ปืน10เซนโหลด7วิ ไอ้หายบิน เฮ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ยิงได้ยิงได้ยิงได้แป๊บนึงแป๊บนึง นี่เอ้า สะท้อนเดี๋ยวยิง STA 1ก่อนหายแล้ว ไม่มีไฟด้วยคุณผู้ชมผมชอบลืมผมอาจจะตายตอนไหนก็ไม่รู้นะเนี่ย นะตอนนี้รู้สึกว่ารถถังเรานี่นะจะไปออกันตรงนี้เนื่องจากกลัวอะไรไม่รู้ ปึ๊บ นี่ <laughs> ยิงโดนได้ไงเนี่ย วุ้ยเกตทางงานเยอะว่ะ Tiger 2เดี๋ยวกูยิงฮะ
แป๊บ
ติดบ้านว่ะ มันอยู่ไหนวะอ๋ออยู่มันอยู่ไหนเนี่ย มันติดบ้านใช่ไหม
อืม
โอ้
อืม
นี่ดีกว่านี่ดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ยิงเล่นไปตั้ง2นัดเอ้ามันไปแล้ว นี่ เอา เบรกอีก อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ขอบคุณครับ
เอ้ย
อะไร
เตรียมมาเดฟทางนี้
ทางขวาเหรอแป๊บนึงจ้ะ
อืม
กีดไปสปอร์ตให้หน่อยเดี๋ยวยิงช่วยให้ไทเกอร์2มาแล้วครับผม นี่ นะผมว่าเทียบกับความแรงปืนนี่ผมว่ามันโอเคมากเลยโหลดเร็ว นี่เอาโอ้โหบินข้ามหัวข้ามโลกข้ามชาติมันเห็นกูยังวะเนี่ย กลัวเหลือเกิน มันเห็นหรือยัง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวยิงให้อยู่ครับ นี่เอาโอ้ยนึกว่าจะถอยต่อ ยิงไม่โดนเลย มันเปลืองกระสุนเพื่อนนั่นน่ะ มันเปลืองกระสุนมันเปลืองกระสุน
โคเมตตายแล้วไอสองกำลังมา
ไปเคลียร์ให้หน่อยดิ ไม่ยุ่งอะยุ่งอยู่กับไทเกอร์2อยู่ อุ้ยโหลดเร็วมากคุณผู้ชม ยิงเพลินๆอ่ะคันนี้ผมว่าเล่นง่ายมากเลยอ่ะ ดูดิ แป๊บเดียวยิงตายแล้วอ่ะโหดมาก โอ้ยข้ามโลก
หันขวามาหันขวามา
หันขวามาได้รับทราบรับทราบ support ให้หน่อยเด้
กำลัง
พร้อมแล้วพร้อม support แล้ว นะ
ทำไม ping มันขึ้นขึ้นลงลงวะเนี่ย
การสนใจก็ลองวิจัยมาได้นะครับนะผมว่าเฮ้ยมันเล่นง่ายอ่ะสนุกมากเลยอ่ะ <laughs> ปืนมันโหลดเร็วอ่ะ โหลดเร็วมากเลย เจอแล้วเจอแล้ว
นั่นไง
ได้เลยได้เลยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย ให้วิ่งไปช่วยเลยไหม
ก็ดี
โอเครับทราบเดี๋ยวโหลดลูกทองให้ ถอยมากิดเดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวตายให้
เอาเอาเอา
มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วดูใครมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย กูจัดการเองกิดขอกูเถอะ damage เต็มๆเนี่ย กิดกูขอเถอะกู
โอ้ยอะไรวะ
ขอเถอะ กูไม่ให้เว้ย กูไม่ให้เว้ย อ๋อตายก่อนว่าจะยิงซะหน่อย
โอ้ เอามึงก็เล็งเหมือนกันเหรอ
นะโอ้เกรงเหมือนกันสิ <laughs> ก็อยากฆ่าด้วย นะก็จบไปครับสำหรับแมตช์แรกครับนะอุ้ยก็ยิงไปทั้งหมดนะ 2375 นะผมว่ามันโอเคเลยอ่ะผมว่ามันทำ damage ได้เร็วมากเลยคันนี้ เดี๋ยว
ปะหาฮัมเมล
นะโหลดลูกระเบิดไปก่อนครับเพื่อความชัวร์เอาแบบนัดเดียวนี่จังหนับเลย กูวิ่งเร็วกว่าเว้ยนี่ดูความเร็วครับคุณผู้ชม
เครื่องกูยังไม่ท็อปเลย
นะ ไม่เกี่ยวหรอกความเร็วสูงมึงน้อยกว่ากูอยู่ดีแหละ
42
45น่ะ55พูดผิด <laughs> วิ่งเร็วนะเว้ยคันนี้แหละ เดี๋ยวได้ฮัมเมลอยู่ข้างหน้ากูไหม โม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  มีไหมเนาะฮัมเมลจ๋า โอ้ย ฮัมเมลฮัมเมลรับทราบ ฮัมเมลอยู่ไหน สวัสดี นี่ไงฮัมเมล เอา อ้า
เสร็จกู
กูไม่ให้ของกูเหอะ
อ้าวเหี้ย
ไม่ให้หรอก
ติดเนิน
ไม่ให้หรอก
ชิบหายติดเนินสองนัดเลย
ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก นะโอเคจบไปสำหรับแมตช์แรกครับนะก็ยิงมาทั้งหมด21นัดครับโดน15นัดเจาะเข้า12นัดนะความเสียหาย 2,995 ดีมากเลยเจ๋งมากโหซาด นะยิงไทเกอร์ไป 6,100 โอเค นะผมว่าปืน10เซนนี่ก็มันมากเลยนะครับ โอเคนะตอนนี้เรามาดูปืน 8.8 ดีไหมนะเผื่อแบบคุณผู้ชมแบบเอาพี่รีวิวแต่ปืน10แล้วปืน 10.5 แล้วปืน 8.8 อ่ะเดี๋ยวให้ดูก็ได้ครับนะว่ามันจะต่างกันยังไงนะครับนะแล้วแต่คนใช้นะ โอเคไปมาที่2กันเถอะพร้อมยังกดชิลลี่มา
แป๊บแป๊บแป๊บ
ครับผมโอเครอเพื่อนแป๊บหนึ่งไปลุย โอเคนะครับนะมาอยู่ในแมตช์ที่2ครับนะอยู่ห้อง tier 8ครับนะมีจอนฝั่งละ3คันโอ้โหของเขาแม่งน่ากลัวจังเลย นะรอบนี้เอาปืน 8.8 มาครับอึ๊บอึ๊บนะก็ปืน 8.8 นี้นะจะพกกระสุนมาได้เยอะกว่าครับนะแล้วก็โหลดอยู่ที่ 5.26 วินะเร็วมาก นะแล้วก็เจาะเกาะ203ครับลูกทองเจาะเกาะที่237ครับ นะหากคุณผู้ชมมีพัดลมแล้วก็มี skill Brother in Arms ก็จะโหลดเร็วกว่านี้นะครับอาจจะเหลือ4วิ 4.9 วิเร็วมาก โอเค ไอ้6จ้าไกลเหลือเกิน มองเห็นไหมกิจ
อืมเอ้ยเห็น85วะ
เห็น85เดี๋ยวขยับไปบ้างอยากยิงเหลือเกินอยากยิงเหมือนกัน เจอแล้วคุณผู้ชมครับรอบนี้แหละ ชีสึ อึ๊บ
อ้าวตีนพายอย่างนี้มีเรื่อง
กิจขอเธอขอเธอ
เสร็จกู
เอา มันพ้นขอบตึกก่อนมองไม่เห็น
เรียบร้อยเลยหนึ่ง
นะโหลดเร็วมากครับปืนนี้ ไปค่อยๆดันเข้าเมืองครับ แล้วทำไมเชอร์ชิลโดนใครยิงมาวะผมลืมไปยังไม่มีไฟครับผมไม่เสี่ยงดีกว่า อาจจะมองขี้ตรงไหนก็ไม่รู้ครับ ไป เออมีคนยิงผมด้วยนั่นไง <laughs> รถถังเล็กแน่นอนครับตรงกลาง โอ้แหลกแหลกแหลกปิงขึ้นอีกแล้วคุณผู้ชมครับชิบ
นี่ไง ELC
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวยิงให้แป๊บนึง จิตอย่าเพิ่งฆ่ามันกูจะฆ่ามันเอง ชีสึ อ้าวโหแม่งโคตรแม่นเลย เอา
3485ก็อยู่
2 1อึบเอาติดบ้านเอาอะไรเนี่ย มันไม่ใช่แล้วคุณผู้ชมครับแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องแล้วทำไมมันยิงไม่โดนวะ ช่างมันเถอะเอาตายแล้วเหรอจอลง เฮ้ยเมื่อกี้ผมกล่าวว่ายิงโดนๆแน่ๆแล้วนะเว้ย 3485ด้านนอกว่ะกิจการได้ไหม
รอแป๊บ หุบอยู่
ให้กูออกไปเสือด้านนอกไหม เดี๋ยวกูออกไปรอบนอกให้ อ้าว
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ไปกลางแป๊บ
วิ่งรอให้หน่อย ด้านหน้ารู้สึกจะมีประเด็น1คันครับ เอ้ยเฮ้ยเอ้าโหลดสู้ปะล่ะปืนกูก็โหลดเร็วนะเว้ย เอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ต่อไหมต่อไหมไม่ต่อดีกว่า รู้สึกว่ารถถังเขาเยอะกว่า เอา5 4เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาตายแล้วครับผม KV5 ครับ เราไปจัดการเขาดีกว่าครับขอใช้ลูกทองนะเพื่อน มันจำเป็นว่ะ เอ้ยเอ้ยไอ้สามอย่าเล่นอย่างนี้สิกูเสียวยิงมึง เอา เดี๋ยวขอโทษครับ ยิงสิวยิงสิวยิงสิว เออเอาไม่โดนสิว ไอ้สามสู้ๆอย่าตายนะเว้ย โอ้เอหกมันยิงผมไม่เข้าด้วยนะบอกแล้วมันหนาอยู่คันนี้สิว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 อาย ปืนแรงจัง เอหกครับตายเรียบร้อย เฮ้ยจอนลงโอ้โหเกือบตาย จอนลงครับ
อยู่ไหน
จอนอยู่ตรงเนี้ยเห็นเส้นแวบๆโอ้ยอย่าเพิ่งแหลกตอนนี้สิเว้ย โอ้โหปิงปิงปิงอย่าเพิ่งขึ้นกูจะตายเอา ยิงผ่านซอกตีเลย
โอ้โหโอ้โห ELC อยู่ไหนวะ
เกตค่า KV5 ให้หน่อยดิวะ
อืม ฆ่าไงวะ
แล้วกูจัดการเองก็ได้โอเค
แป๊บ
เรียบร้อยครับผม เราวิ่งหลบจอนก่อนนะนี่ยิงไป1,300เองอะไม่เป็นไรครับ แมนนี้ เอาดีไหมวะ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วจะเลี้ยวไหนจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่เลี้ยวว่ะ จริง ปัง ปังไม่ปังกูปังมึง ปังกูปังมึงกูปังกูปังมึง อ้าวว้าวอีก
โอเคภารกิจผ่านเลย
อะไรเหรอ
ฆ่าจอนสองคัน
โอเคครับผมนายยิงไป1,700ครับกีดขออีกเอ้ยไม่ทันแล้ว
ไม่ทันมันไกลเกิน
นะก็ปืน8.8 ก็เล่นประมาณนี้ครับนะเราเล่นให้ดูว่ารถถังใช้งานจริงนี่เป็นยังไงครับไม่ได้คัดสรรแมทดีๆมา <laughs> นะประมาณนี้ครับนะปืน 8.8 แล้วแต่คนชอบนะครับเลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยรู้สึกว่าตัวนี้จอเราจะมีปัญหา <laughs> โอ้โห ชิบหายแน่นอน กิด เป็นตูกูจะแนะนำให้แคป
กำลัง on my way on my way
ค่าจอไปกี่คันปะ
ฮะ
ค่าจอกี่คัน
สาม
3 คันคนเดียวเลยเหรอโอ้โห
อืม
ดีดีดี เฮ้ยเอ็มอาจจะแตกก็ได้นะเว้ย
ไม่เอาปิงไป1,200เอง
1,200นะจบกันไปครับสำหรับแมตช์ที่2ครับนะเอาแค่นี้แหละ <laughs> ไม่เรื่องมากดีกว่านะครับเดี๋ยวไม่ได้คลิป นะโอเคครับนะก็ เมื่อกี้ก็ยิงไปทั้งหมด15 นัดยิงโดน10เจาะเข้า8ครับผมนะความเสียหาย 1,700 นะเยอะสุดเลย <laughs> เยอะกว่ามึงอีก
อืม
นะ
ก็กูเน้นภารกิจนี่หว่า
เมื่อกี้ก็ใช้ลูกทองไปเยอะนิดนึงก็อาจจะเปลืองเงินบ้างแต่เกิดไม่ใช่ลูกทองก็ น่าจะเป็นรถถังที่หาเงินได้ดีครับหากใช้ปืน 8.8 นะเว้ย 8.8 <laughs> นะเงินปืน 10 นี่นะครับมันแพงครับลูกกระสุนนะ <laughs> หากทุนต่ำนี่ก็เล่นปืนนี้ครับนะก็สนุกไม่แพ้กันเหมือนกัน นะรถถังต่อไปจะเป็นคันไหนก็ติดต่อทางคอมเมนต์ดูทางเฟซดูก็ได้นะครับนะขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมครับวันนี้ฝันดีครับบ๊าย